สบายดีสวัสดีทุกคนมื้อนี้ก็มาพ้อกับข้อยคือเก่ามื้อนี้ก็สิไปในเมืองหรือว่าไปสวรรค์พู้นแหละเนาะพี่น้องเนาะสิไปถามราคาติดตั้งอินเทอร์เน็ตหรือว่าติดตั้ง WiFi เนาะพี่น้องเนาะก็ไปเบิ่งว่าร่วมกันเนาะพี่น้องนี่เนาะเฮาไปมอไซค์หรือว่าไปรถจักรเนาะไปกับเอื้อยสองคนคือเก่าก็ไปเบิ่งว่าร่วมกันพี่น้องว่าสิราคาเท่าใดแล้วก็สิเป็นอะไรเนาะไปพ้อกันอยู่ห้านเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะไปกันเลยพี่น้องไป
กำลังเดินทางเด้อพี่น้อง รถเขาเจ้าพี่เนี่ย
ตามอยู่
รถเป็นยาง ประกอบ บรรยากาศข้างทาง เต็มไปด้วยคนงานพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าขนข้าวอยู่ อยู่ทางหน้ามีปั๊มน้ำมันพี่น้อง บ่ค่อยสิแวะเติมอยู่หั้นเนาะ ใกล้บ้าน ปั๊มน้ำมันอยู่ลาวเด้อพี่น้อง เติมจักพันเนาะ
เราทราบว่า
เติมซาวพันพี่น้อง ก็ประมาณ แปดสิบบาทเมืองไทยพี่น้อง
ไปชวนกัน
เติมเรียบร้อยแล้วออกรถต่อ เติมเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ยกำลังออกจากปั๊ม เดินทางต่อเข้าสู่ในเมืองพี่น้องเอ้ยบัดนี้
พอ
ไปพ้อกันอยู่ห้านอยู่ห้านขายอินเทอร์เน็ตพุ่นเด้อพี่น้อง
แต่เนาะพี่น้องเดี๋ยวสิเขาไปถามเบิ่งเนาะ นี่มันบอกเลย WiFi อยู่ ยังก่อน แสนสี่จังนะ
เขาเจ้าให้ทายอยู่บ่เลย เจ้าว่าเขาเจ้าหายบ่จ๊ะ
ไม่ไปเด็ก
ยับยับไปนี่
เขามาฮอดศูนย์แล้วเนาะพี่น้อง หมดยัง
WiFi ไปบ่ฮอดพี่น้องเอ้ย
เมืองชนน่ะเมืองชนน่ะมันในตัวเมืองน่ะมันมีศูนย์เนาะ ศูนย์ บี ที เอส ที่ว่าขยายอินคอนหรือว่า บี ที เอส นั้นเนาะ โดยแต่ว่าตัวนั้นน่ะ ศูนย์ตัวอินเทอร์เน็ตน่ะบ่ทันได้ฮอด โดย บ่ได้ ในในในโทรศัพท์นี่แม่นอันมีแต่ซื้อซิมเน็ตใช้แล้วก็กดตั้งแพ็กเกจตามปกติเนาะหรือว่าซื้อกล่อง WiFi ก็ใช้นั่นได้ แต่ว่ามันก็ขึ้นกับเขตบริการว่าเขตนั้นเนาะมีอ่า บี ที เอส ของ สี่จี บ่หรือว่ามีเฉพาะแต่ สามจี แต่ถ้าว่า สี่จี มันมันค่อยมันก็เฮ็ดให้ตัวตัวดู Data นี่หมดไว
อืม
ตัวนี้ เพราะว่ายังมันมันมันกำหนด Data เด้กำหนดให้ Data ตามตามที่ว่าจะจะซื้อเนาะตัวอย่างอ่าแสนหาเนี่ยมันได้แต่ยี่สิบห้าพันเมกคือสี่หน่วยเหรียญเลยซึ่งเจ้าพากันหลินยังมาโหลดยังมาเนี่ย
โดย โดย
มันจะกินหน่วยนี้ก็กินหน่วยนี้ก็กินหน่วยนี้ก็กินหมดตัวนี้บางบางบางเทื่อบ่ฮอดสามสิบวันก็สิบไปมื้อตัวนี้ก็แล้วแต่ถ้าว่าคนหลินหลายสิบไปมื้อมันก็หมด
เออ ถ้าเราเล่นหลายเนาะ
แม่น
โดยนะ แบบแบบติดตั้ง WiFi อยู่ในเรือนน่ะแม่นบ่มีเด้อพี่น้อง
มีแต่กล่อง WiFi
มีแต่เป็นแบบกล่อง
กล่อง WiFi กล่อง WiFi ถูกกว่า
กล่อง WiFi เราซื้อซื้อไปเท่าใดก็เอื้อยบอกไปแหน่
กล่อง WiFi ราคาสี่แสนกีบ
ราคาสี่แสน
สี่แสนกีบแล้วบัดนี้แต่ละเดือน
สมัครแพ็กเกจแต่ละเดือน
แต่ละเดือนมันตั้งแพ็กเกจเองเนาะตัวนี้ส่วนแพ็กเกจเนี่ยจะตั้งแบบใดก็ได้แล้วแต่ความสมัครใจของลูกค้า
โดย
อันนั้นมันเบิดแล้วเรามาสมัครอยู่พี้วะ
เออ
อ่าตัวนี้ลูกค้าสามารถซื้อบัตรเติมแล้วก็กดสมัครแพ็กเกจเองเนาะเพราะว่ามันมีวิธี
อ๋อ อ๋อ
อันนั้นแล้วแต่ว่าลูกค้าต้องได้อ่ากดแผ่นซิมเนาะใส่หน่วยโทรศัพท์
อ่า
เวลาจะจะเติมเงินหั้นนะเด้อแล้วก็หลังจากเติมเงินเขาแล้วลูกค้าจังกดสมัคร
ที่ว่าติดตั้งแบบอยู่บ้านแม่นบ่มีเนาะพี่น้องเนาะมีแต่แบบเป็น กล่องแบบ พกพาเนาะเราซื้อไปก็จำนวนเงินอยู่ประมาณสี่แสนกับ แล้วแต่ว่าเราสิสมัครแพ็กเกจตัวใดเนาะพี่น้องเนาะก็มีห้าสิบห้าพัน สิบพัน แสนหนึ่งเนาะ แล้วก็ห้าห้าสิบพันห้าสิบห้าพันแล้วก็แสนซาวเนาะพี่น้องแล้วก็แสนห้า แล้วก็สองแสนแล้วก็สามแสนเนาะ เพราะว่าแบบ ติดตั้งอยู่บ้านนะสายยังบ่ทันได้ฮอดเนาะพี่น้องก็เลยไปติดตั้งบ่ได้ ก็เลยสิซื้อเอาเป็นกล่อง กล่อง กล่องแบบนี้เนาะ ให้ขอเบิ่งหน่อยเพิ่น
มันใบมันปนกัน มีแต่เจ้าเบิ่งเอาเลขที่โอน เอาเพราะว่า
กล่องอันนี้แม่นกล่อง WiFi เนาะพี่น้อง
แม่น กองไฟฟ้าแบบพกพา เท่าใดราคา
สี่แสน
ที่นี่สี่แสนจ้ะ
สี่แสน
สี่แสนแถมซิม
สี่แสนพร้อมซิมบ่
แม่นแถมซิม แต่ว่าแพ็กเกจอันนั้นต้อง
หรือว่าในหาสิบพันเอออยากโอนเข้าเบอร์อื่นนำอีกบ่เฮาสิเฮ็ดให้เจ้าเลย
อ๋อ แบบนี้ก็บ่ได้เนาะพี่น้องเพิ่นว่ามันมันน่าสิช้าเนาะเพราะว่าอยู่บ้านเรา หลักยังบ่นี่เนาะ หลักบ่ฮอดเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ขายอาหารทะเลอยู่ฝั่งลาวพี่น้อง มีหอยแครงมีกุ้งมีปลาหมึกเนาะ หอยแครง มีกุ้ง มีหอยนางรมมีน้ำจิ้มซีฟู้ดขายนำเลยพี่น้อง เก้าสิบห้า เก้าสิบห้า
เนี่ยหรอบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อเบีย
ซื้อ
ในสลีในข้าวโพด
ใน ในมัสดีค่ะไปปลูกพี่น้องเลย
ยืนไก่ได้กว่า
คือแม่ที่ไปปลูก
ในข้าวโพดเอาได้ไหม
ให้เขาโปดเลยพี่น้อง
เอาได้ไหม
นี่เพิ่นซื้อกุ้งเพิ่นสิไปผัดกะเพรากินมื้อแลง
<laughs> พาพี่น้องเมื่อวันนี้
สาวลาวสิไปผัดกะเพราให้กินเนาะ
กุ้งปลาหมึกสุกินหมูแรง
เพิ่นสิผัดกะเพราให้
ปลาเมื่อวันนี้นี่ก็มาหอดเฮือนแล้วเนาะพี่น้องสรุปก็คือบ่สามารถติดตั้ง
ให้พ่อ
WiFi ได้เนาะแต่ก็บ่เป็นหยังเฮาก็สิเอาแบบเก่าแบบที่เฮาใช้มาตลอดเนาะสำหรับอินเทอร์เน็ตก็เพราะว่า WiFi สายเพิ่นก็ยังมาบ่ฮอดบ้านเฮาเนาะพี่น้องฮอดเฉพาะแต่ในตัวเมืองสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องก็บ่เป็นหยังก็เอาแบบเก่าบ่บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ รอจนกว่าสิมี สายมาฮอดบ้านเฮาเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิขอฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้เด้อถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้า นี่ก็บ๊ายบายสบายดี